สวัสดีครับ วันนี้เราพามาดูแอปที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับ จาก Rational Acoustic นะครับ กับ Smaart RTA นะครับ สำหรับ Smaart RTA นะครับ เป็นแอปที่ใช้เกี่ยวกับการดู Spectrograph การดู SPL แล้วก็การดู RTA แบบ Real Time นะครับ ตอนนี้นะครับใช้งานได้ในระบบ iOS สามารถดาวน์โหลดได้จาก App Store ของ Apple เลยนะครับ ส่วนระบบ Android นะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้จะออกมาอีกทีนะครับ ข้อแตกต่างระหว่าง Smaart RTA ใน iOS กับซอฟต์แวร์ที่อยู่บนคอมพิวเตอร์นะครับ คือซอฟต์แวร์ที่อยู่บนคอมพิวเตอร์นะครับ จะสามารถใช้งาน Transfer Function หรือว่าการวัดหาระยะทางของเสียงได้ มี Phase มี Impulse Response แล้วก็มีค่า RT60 ได้นะครับ แต่ในฟังก์ชันที่เป็น iOS นะครับ เราจะดูได้แค่ Spectrograph แล้วก็การวัด SPL และการวัด RTA แบบ Real Time เท่านั้นนะครับ ข้อดีของ Smaart RTA นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ มีทั้งใน iPad แล้วก็ในมือถือของเราได้นะครับ คือเราไม่ต้องเสียเวลาต่อ interface แยกข้างนอกเหมือนพวกคอมพิวเตอร์ประมาณนั้นครับ สามารถใช้ดู Real Time จากไมค์จาก iPhone ของเราได้เลย หรือว่า iPad ของเราได้เลยนะครับสำหรับใครที่ใช้หน้างานไลฟ์หรือว่าเป็น Front of House นะครับ ก็สามารถเปิดแอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมาพร้อมกันกับตอน Mix ได้เลยนะครับ ปกติก็จะใช้ iPad ในการ mix เสียงอยู่แล้วนะครับ แอปตัวนี้ก็จะมาช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้น ข้อดีก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมพามาดูdetail ข้างในแอปกันครับ กดเข้ามาหน้าแอปกันแล้วนะครับ ฟังก์ชันนะครับจะอยู่แถบขวามือนะครับ จะมี Setting มีโหมด Spectrograph มีโหมด SPL แล้วก็มีโหมด RTA นะครับ ด้านล่างนะครับจะมีปุ่มหยุด ถ้าสมมติผมกด pause ก็จะไม่มีกราฟขึ้นนะครับ หลังจากนั้นกด run ก็มีกราฟขึ้นนะครับตรงนี้ ข้างบนนะครับ แถบด้านบนจะมีการปรับ average นะครับ ก็สามารถเลือกได้มี fast มี slow แล้วก็ไม่ต้อง average นะครับ slow ก็จะเห็นกราฟช้าๆนิดนึงนะครับ ถ้าไม่ average ก็จะวิ่งไวๆแบบนี้สำหรับ average นะครับ ก็แนะนำให้ปรับตามความถนัดของแต่ละคนนะครับ ใครถนัดแบบไหนก็ดูสเกลนั้นได้เลยนะครับ ถัดมาฝั่งขวานะครับ มี banding นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเลือก octave ได้เยอะนะครับ ค่อนข้างใกล้เคียงกับตัว Smaart ที่อยู่ในซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครถนัดแบบไหนนะครับ ปรับตามความต้องการได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ จะมีปุ่มเล็กๆ อยู่มุมซ้ายของจอนะครับ ตัวนี้สามารถ capture ได้นะครับ เป็นรูปกล้องตรงนี้ก็กดไปปุ๊บ ตัวนี้ก็จะสามารถ capture เส้นของเราที่เป็น real time ตอนนี้อยู่ได้นะครับ ตั้งชื่อเป็น ไมค์1ลองดูนะครับ ก็จะ capture ไว้ แบบนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับ มุมขวาบนนะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ที่เป็นไฟล์ที่เรา capture ไว้เมื่อกี้นะครับ ก็สามารถเปิดปิดเส้นตรงนี้ได้ ก็จะใช้ไมค์หนึ่งหรือว่าปิดไปก็ได้นะครับ กลับมาที่หน้าจอหลักนะครับ เดี๋ยวให้ดูแถบด้านซ้ายนะครับ เราจะพาไปเจาะดูนิดนึงสำหรับ Setting นะครับ กดเข้าไปที่ Setting ตอนนี้นะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับ Graph Setting ตัวนี้ก็สามารถเปิดมาให้เป็น 2 หน้าต่างได้นะครับ คือ Spectrograph กับ RTA นะครับ ไปที่หน้าจอหลักนะครับ คือเราต้องเปิดแท็บ Spectrograph ขึ้นมาด้วยนะครับ ตอนนี้โฟกัสที่ 2 หน้าต่างนะครับ ก็จะมี Spectrograph วิ่งอยู่ด้านบน แล้วก็แถบล่างจะเป็น RTA นะครับ Setting ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้ว่าเอาเส้นไหนอยู่ข้างบนนะครับ ตามความเหมาะสมแล้วก็ตามความถนัดนะครับ พวก Octave ก็ปรับได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับหน้านี้ก็จะเป็น detail ต่างๆ ที่ให้ปรับตามใจชอบเนาะตามความถนัดของแต่ละคนไป หลังจากนั้นครับหน้าต่างที่ 2 ก็จะเป็น Microphone Setting นะครับสำหรับ Standard นะครับก็คือจะเป็นไมโครโฟนจาก iPad ตอนนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับ iPad ผมมีไมโครโฟนด้านบนนะครับ มีไมโครโฟนด้านหลัง แล้วก็มีไมโครโฟนด้านหน้า Standard ก็จะเป็นเลือกไมโครโฟนด้านหน้ามานะครับ แต่ก็ปรับเซตได้เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ใช้งานฟังก์ชัน SPL นะครับ สามารถ calibrate ได้เช่นกันนะครับ ถ้าสมมุติเรามีตัว calibrate แยกอีกนะครับ หรือว่าใครต่อไมค์ measurement ที่เป็น USB-C เพิ่มเติมก็สามารถเอาตัว calibrate แล้วก็มาเซต calibrate ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เซต offset ตรงนี้ไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ฟังก์ชันต่อไปคือ target curve นะครับ ตัวนี้ก็จะให้ target curve มาให้นิดหน่อยนะครับคร่าวๆ ถ้ากด show ก็จะขึ้นมาที่หน้าต่าง RTA ด้านล่างนะครับ ชอบ curve แบบไหนกันนะครับ ก็เปิดได้เลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยัง import กดเข้าไปที่ manage นะครับ ก็จะเด้งกลับไปที่ target curve ตัวนี้ก็สามารถ import ไฟล์เข้ามา ถ้าสมมติใครมี target curve ส่วนตัวนะครับ ที่ต้องการก็ import ไฟล์มาวางตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ ฟังก์ชันต่อไปนะครับจะเป็น SPL setting นะครับ ขออนุญาตกลับไปที่หน้าจอหลักนะครับ แล้วก็เปิดฟังก์ชัน SPL ที่มุมนี้ขึ้นมานะครับ ตึ้ง จะเห็นได้ว่ามีมิเตอร์ขึ้นทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นสเกล ตอนนี้เลือกสเกลได้ทั้งหมดตามนี้นะครับ SPL slow SPL C สเกลที่เป็น SPL A ค่าเฉลี่ย 10 นาทีนะครับ ลองกลับไปที่หน้า setting อีกทีหนึ่งนะครับ ใน SPL setting ก็สามารถเซตได้ว่าอยากให้สีเนี่ยมัน peak ที่ความดังเท่าไหร่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเซตสีแดงลงมาต่ำหน่อย ประมาณ 70 ก็จะแดงไวขึ้นนะครับ นี่ครับ เห็นสเกลด้านซ้ายมือผมเนาะ ก็จะเปลี่ยนแดงเร็วกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็คือเซตตามหน้างานแล้วก็ตามความเหมาะสมของแต่ละคนได้นะ เพราะว่าบางคนทำงานที่มันมี limit เสียงไว้ ก็สามารถมาเลื่อนสเกลตรงนี้ได้เรื่อยๆนะครับ ส่วนตัวที่เป็นหาค่าเฉลี่ยนะครับ ก็สามารถปรับ เวลาตามนี้นะครับ 1 นาที หรือว่าจะเป็น 10 นาทีได้นะครับ แล้วก็เลือกปรับ EQ ค่าเฉลี่ยได้นะครับ จะเป็น LAEQ หรือว่าเป็น CEQ นะครับ ก็ปรับตรงนี้ได้นะครับ ค่าเฉลี่ยสำหรับ Setting ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนของ Spectrograph นะครับ ก็สามารถเลือกสเกลสีได้เหมือนกัน โดยการใช้ลูกศรนี้นะครับ ใช้งานเหมือนฟังก์ชัน Spectrograph ในซอฟต์แวร์ Smaart ของคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ สามารถปรับค่าต่ำสุดได้ แล้วก็ปรับค่าสูงสุดได้นะครับ ด้วยสีที่ให้มันเห็นชัดตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูเรื่องราคากันนะครับ เข้าไปที่หน้า Setting นะครับ และไปหน้า Subscription Setting นะครับ จะเห็นมี 2 แบบใหญ่ๆนะครับ มี Smaart RTA ตัวธรรมดา และก็มี Smaart RTA ตัว Pro นะครับ ซึ่งทั้ง 2 แบบนะครับ ก็สามารถเลือกได้ว่าจะจ่ายเป็นรายเดือน หรือว่าจ่ายเป็นรายปีนะครับสำหรับตัวที่เป็น Smaart RTA ตัวธรรมดานะครับ ส่วนสเกลที่เป็นกราฟต่างๆนะครับ จะถูกตัดออกไปแค่บางฟังก์ชันนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ใช้ standard จริงๆสำหรับโปรแกรมนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ อยากเทียบจริงๆ ก็สามารถปรึกษาเราได้ หรือว่าดูที่หน้าเว็บ National Acoustic ได้นะครับสำหรับ Smaart RTA ตัวธรรมดานะครับ ราคาต่อเดือนก็จะอยู่ที่ 1.99 เหรียญนะครับ ราคาต่อปีนะครับอยู่ที่ 19.99 เหรียญนะครับ หลังจากนั้นครับ ถ้าสมมติเพื่อนๆอยากใช้ฟังก์ชันที่เป็นพิเศษขึ้นมานิดนึง สามารถ setting กราฟต่างๆ ได้ ดูสเกลได้เยอะกว่าปกติ ก็ขยับมาเป็น Smaart RTA ตัว Pro นะครับ ซึ่งราคาจะอยู่ที่ 5.99 เหรียญต่อเดือนนะครับ และรายปีนะครับจะอยู่ที่ 49.99 เหรียญนะครับ เห็นว่าถ้าเพื่อนๆสมัครเป็นรายปีนะครับ ก็จะถูกลงประมาณ 30%ถ้าเทียบกับรายเดือน 12 เดือนนะครับ เรามาสรุปข้อดีของ Smaart ตัว RTA ที่อยู่ใน iOS กันนะครับสำหรับ Smaart RTA นะครับ หลักๆ แล้วพัฒนาออกมาให้ใช้งานง่าย Compact คือมีติดโทรศัพท์ มีติด iPad ก็ใช้งานได้ แค่เปิดมานะครับ ก็ใช้งานได้แล้ว ไม่ต้องมี Mic Measurement ไม่ต้องมี Audio Interface มาต่อเพิ่ม ใช้ไมค์จาก iPad ได้เลยนะครับ ดูกราฟได้ Real Time สำหรับคนที่ทำ Front of House หรือว่าคนที่ทำ Monitor นะครับ สามารถดูเส้น Spectrograph นะครับ เพื่อที่จะไปสอดคล้องกับงานเราได้ในการ mix เสียงนะครับ นอกเหนือไปจากนั้นนะครับ ในฟังก์ชันที่เป็น SPL นะครับ ก็จะสามารถวัดความดัง Real Time ของหน้างานแต่ละงานได้นะครับ ก็คือมี iPad เครื่องเดียวนะครับ คุณตั้งเสร็จแล้วก็ทำงานได้เลยนะครับ แนะนำเพิ่มเติมนะครับ ถ้าใครอยากได้ความละเอียดความแม่นยำที่ดีขึ้นนะครับ ก็สามารถต่อเป็นตัว Microphone Measurement แบบ USB-C ได้นะครับ ก็จะช่วยให้กราฟของเราเสถียรขึ้น ข้อมูลชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เนื่องจาก iPhone นะครับ ยกตัวอย่างถ้าเป็น iPhone ของเราก็ ไม่รู้นะครับ ใช้งานมานานไม่รู้ว่าสภาพของไมโครโฟน iPad หรือว่า iPhone ของเรามีเสื่อมสภาพตรงไหนหรือเปล่า ถ้าใช้เป็น Mic Measurement แบบ Pro Audio นะครับ ก็จะช่วยให้กราฟของเราแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับ Smaart RTA แอปนี้นะครับ ก็สามารถใช้งาน demo ทดลองใช้ฟรีได้ 7 วันนะครับ แนะนำให้ดาวน์โหลดลองมาใช้งานกันก่อน จะได้เลือกว่าจะใช้ตัวธรรมดาหรือว่าเป็นตัวโปรกันนะครับ หรือจะได้รู้นะครับว่าอยากใช้งานใน iPad แบบนี้ หรือว่าใช้งานในคอมพิวเตอร์มากกว่ากันนะครับสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับ Smaart RTA หรืออื่นๆนะครับ สามารถสอบถามได้ผ่านทาง Sonos Libra นะครับ ผ่านทาง Facebook YouTube Instagram นะครับ บ๊ายบาย